มาถึงแล้วนะครับสุไหงโกลก แวรุง ไปไหนปิ้ง สวัสดีแวรุงทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของการเดินทางนะครับ เราก็ เริ่มต้น ช่วงเย็นนะครับ จากตากใบเดี๋ยวเราจะไปที่มูโนะนะครับ ไปนอนบ้านเพื่อนยีเองนะครับ อุ้ยมาอะไร เกือบโบะสุดฤทธิ์นี่เราจะมุ่งหน้าไปสู่อำเภอสุไหงโกลกกัน
ให้น้ำเลยเหรอ ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะครับ ตกปลาเหรอครับ
ให้เขาให้ไปซะ นี่ฟิดดาวส์เรียนตุรกีด้วยกันฉลามกับขนมไปเจอกัน
เย้
Hello say hi ปูโป
ขอบคุณค่ะ
มาหน่อยมาหน่อยเนี่ย ปุ๊บโป๊ะปุ๊บโป๊ะตรงนี้ปุ๊บโป๊ะ
ปูโป๊ะที่นี่คือปูโป๊ะนะคะ
ถึงแล้วตลาดมูโนะ
วันนี้นะครับเรามีโอกาสมานอนบ้านมิงอีกครั้ง คือเรารู้จักมิงตั้งแต่เรียนมัธยมแล้ว
นี่วันนี้นะคะเราเจอมิงอีกแล้ว
นะคะ
เรามาพักบ้านมิงนะคะ มิงกำลังทำอะไรคะมิง
สลัดผักค่ะ
นี่ทำสลัดผักนะคะ วันนี้น้ำไม่ท่วมแล้วนะคะ
<laughs>
อุ้ยนี่รอยน้ำท่วมนี่เป็นขีดที่เห็นไหมทุกคน นี่ขีดนี้ก็คือรอยน้ำท่วมวันนั้นนะคะ
จ้า
ซึ่งลูกของมิงอ่ะชื่อมังเป็นเพื่อนสนิทเราเอง วันนี้มังไม่ได้อยู่บ้านคือไปทำงานที่กรุงเทพ
เจอแต่แม่นี่ เจ้าตัวอยู่ตรงนี้ ทักทายหน่อย
ทักทายบ้าง
มิงก็ต้อนรับเราเหมือนลูกอีกคนนั่นแหละ รายอก็มักจะมาเที่ยวที่นี่เกือบทุกปี จนตอนนี้เรากับมิงก็สนิทเหมือนญาติอีกคนนึงไปแล้ว มิงมักจะชอบทำอาหารอร่อยๆเวลาที่เราไปเยี่ยมที่บ้าน และเหมือนรู้สึกได้กลับบ้านทุกครั้งที่ไปหา
คนสลามัดปากีช่วงเช้านะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่มูโนะนะครับ เราก็จะไปปั่นจักรยานเล่น บรรยากาศดีมาก อากาศก็ดี ตื่นเช้าทุกวัน
คือที่ปั่นมานี่ยังไม่พออีกเหรอต้องไปปั่นเล่นเพิ่มเหรอ
ไม่พอ ไม่พอ ปั่นที่ผ่านมาไม่พอ เราต้องปั่นอีก
ช่วงเช้าวันนี้นะคะเราก็มาปั่นแถวทุ่งนาค่ะ อยากจะบอกว่าวิวดีมากเลยแกอากาศคือแบบเย็นสบายมากเหมาะกับการออกกำลังกายช่วงเช้าๆมากเลยนะ หรือว่าจะมาถ่ายรูปเช็คอินก็ได้จ้า
นี่วิวแบบทุ่งนาแล้วก็มีพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ขึ้นแล้วแหละ
เป็นขนมยาลอเป็นขนมของมาเลเซีย ทีนี้เขาจะทำในวาระเทศกาลรายโย ประมาณนี้แหละ
วันสำคัญต่างๆ
วันสำคัญของศาสนา
ยาลอแปลว่าอะไรอะคะ
ยาลอแปลว่าแห่ป่ะ
แห
แห่
อ๋อลักษณะมันเหมือนแหทุกคนนี่
ใช่
ตอนที่เขาทำอ่ะอาจจะเหมือนแหนี่ไงเหมือนเลย
ใช่
เหมือนแห่ปลา
แหทอดปลา
มันคล้ายๆแบบเราละหมาดเนี่ย
อ๋อแล้วก็ตั้งแบบนี้ตั้งขาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บแล้วก็สามารถ นี่กินได้เลย
แล้วก็ กระเพาะเราท้องมันจะตรงด้วยไงเวลากลืนเวลาอะไรมันจะลงง่าย
ก็ขอให้เพจแวรุง บรรลุภารกิจพิชิต3จังหวัดในทริปนี้ที่ขาเบื้องเด้อเดี๋ยวมีโอกาสเราต้องเจอกันแน่นอน
แน่นอนแน่นอนต้องเจอกันแน่นอน
หาเบื้องไปหา
มา โอเคขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับโชคดี
โชคดีค่ะเดินทางลงหลังแปอย่างปลอดภัย
ขอว่าภูเก็ตก่อนอาทิตย์นึง
เสียใจจะไปแล้ว
ไหนกันไหน ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากมูโนะไปยัง อำเภอสุไหงโก-ลกกัน บ้านโคกปีมุงโอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางเหลือแค่2คนแล้วนะครับนั่นก็ ไปทำธุระนะครับ อนาคตอาจจะมาร่วมแจมกับเราอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับการเดินทางของเราก็ต้องเดินหน้าต่อ เดี๋ยวเราก็เจอเพื่อนใหม่ๆในระหว่างทางอยู่แล้วนะครับ
ทันได้ถึง ป่าพุโต๊ะแดงแล้วทุกคน
ก่อนที่เราจะเข้าไปยังเมืองสุไหงโก-ลกเนี่ยเดี๋ยวเราแวะมาเที่ยวป่าพรุโต๊ะแดงกันก่อนดีกว่านะคะ
นี่ทุกคนลิงอยู่บนป้ายน้อง หาอะไรกินอยู่
ที่นี่เหมาะกับการมาศึกษาดูธรรมชาติมากๆเลยเพราะอุดมสมบูรณ์และยังเป็นป่าพรุผืนสุดท้ายของประเทศไทยด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะไปในเมืองสุไหงโก-ลกกันนะคะทุกคน
I think I've been talking in my sleep, saying what I never meant to say.
มาถึงแล้วนะครับสุไหงโก-ลก ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งที่เราต้องมาเช็คอินเพราะว่าเป็นสถานีรถไฟที่แบบ ใต้สุดแดนสยามอ่ะ
สตรีทอาร์ตสุไหงโก-ลกนั่นเองทุกคน
ถึงโก-ลกแล้วเนี่ยเราก็แวะไปหาอะไรเย็นๆทานกันที่ร้านโรงพักก่อนดีกว่านะคะบิงซูสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเย็นๆ แล้วเราก็ได้เจอกับเจ้าของร้านบังเล็กนั่นเอง คุยกันไปคุยกันมาบังเล็กเขาก็ถามถึงที่พักของเรา เราก็ยังไม่มีที่พักสำหรับคืนนี้เลย แล้วบังเล็กเนี่ยก็ชวนให้ไปนอนที่บ้านแบตะ ซึ่งแก๊งนี้เนี่ยเราก็พอจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเขาบ้างอยู่แล้วแหละ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้คุยกันจริงๆจังๆสักที แก๊งนี้ที่ว่าก็คือกลุ่มโกลกฟรีดอมซึ่งเป็นช่างภาพที่คอยผลักดันความสวยงามในบ้านเรานี่แหละ
เป็นภาพถ่ายกลุ่มโกลกฟรีดอม
พี่ๆเขาเนี่ยถ่ายรูปสวยกันมากเลยนะทุกคน มุมมองแปลกใหม่ เพื่อนๆก็ลองไปติดตามพี่ๆเขาได้นะจ๊ะ ชื่อเพจว่าพี่ไปเพ จบท้ายคืนนี้ด้วยการพาไปชมเมืองโกลกในยามค่ำคืน ตอนแรกก็นึกว่าโกลกเนี่ยจะเงียบเหงา ที่ไหนได้ก็คึกคักอยู่นะทุกคน
คือกลางคืนนะคะ คือเขารวมแวรุงในโกลกอ่ะ อยู่ร้านนี้หมดแล้ว เยอะมากจริง คือเป็นร้านที่คึกคักมาก คนเยอะมาก
คืนนี้นะคะ เราก็มานอนบ้านบังตะนะคะ แล้วก็พี่บอลก็เคยมานอนที่นี่ด้วยทุกคน ตรงนี้เลยนะคะ
เจ้าของบ้านต้อนรับดีแล้ว แมวยิ่งกว่าครับ ดูดิ ขี้อ้อนมาก Selamat pagi ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดเช้าที่สุไหงโก-ลกนะครับมาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ ก็บอกว่าถ้าเราอยากจะเรียนรู้คนในพื้นที่อะไรเงี้ย ก็ต้องมาเดินตลาด คือตอนแรกนึกว่าแบบเงียบเหงานะ พอมาดูก็ยังคึกคักอยู่ถึงมาเลจะปิดก็ตาม
เน้นทุกอย่าง 10 บาท นี้นะคะ ต้นหอมผักชีขึ้นราคาโลประมาณ 120 105แต่ว่าเราขาย 10 บาทพอเศรษฐกิจตอนนี้เขาไม่มีตังค์ใช่ไหมอ่ะก็คือ 10 บาทคือได้มื้อหนึ่งสองมื้ออะไรเงี้ย
คือที่เนี่ยซื้อได้ทั้ง
เงินไทย
เงินไทยแล้วก็เงินมาเล
แล้วถ้าสมมติว่าเขาให้เงินมาเลเราก็ต้องทอนเงินมาเลกลับไปเหรอ
ความหลากหลายของคนในพื้นที่เหมือนเราอะไรเงี้ย เราเป็นมุสลิมกิฟก็รอเราละหมาดกิฟมาทำบุญแล้วก็รออะไรเงี้ย เป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าจะศาสนาไหนอ่ะ เราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้อ่ะ
สำหรับทริปนี้เราจะบอกเลยว่าคนที่เราเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียว เราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้นะ การปั่นครั้งนี้เนี่ยทำให้เราได้เจอมิตรภาพใหม่ๆเยอะเลย มันทำให้เรามีความสุขอิ่มทั้งใจ อิ่มทั้งกาย ที่ถูกเติมเต็มด้วยมิตรภาพ ขอบคุณทุกการต้อนรับที่แสนอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันทริปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะว่า EP หน้าเราจะไปกันที่ไหนต่อสำหรับทริปนี้ บ๊ายบาย
วัยรุ่นวัยรุ่น
ภาษาไทยว่าวัยรุ่น
ภาษายาวี
ภาษา
Tiada yang lain berbanding kamu, tiada yang bisa mengganti kamu. Hanyalah dirimu meraikan aku, hanyalah dirimu menyayangi aku. Yeah, yeah, yeah.